อ๋อของเจ้าของพี่อะพี่อ๋อ
ขับมอเตอร์ไซค์นั่งอยู่นู่นนะ
อ๋อตอนนั้นมาไงอะพี่
คือก็ขับรถมาตามปกติอ่ะ
เอามา
ใช่มาเลนนี้แล้วก็กำลังก็คือติดไฟแดงแล้วก็ออกจากไฟแดงมาก็เข้าเลนนี้มาก็ตบไฟอยู่เลนนี้อยู่
ครับ ครับ
แล้วก็ เข้าปกติอะพี่ก็ขับตามปกติแต่พอได้ยินอีกทีก็คือเขาก็ตึ้งมาแล้วอ่ะ
ชนตูดเรา
ใช่เขาเฉียวตูดข้างนี้เขาบอกว่าเขาหลบ10
อ๋อ
ล้อที่กำลังตกอยู่อ่ะเขาหลบ10
อ๋อ
ล้อแล้วก็มา
มาโดนเรา
ใช่
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับพี่
คือคนขับเขาก็อยู่เขาก็คือคนขับอะเขาก็
อืม
ยืนยันว่าคือเขาหลบ10 ล้อแล้ว10 ล้อมันก็หนีไปเลยไปแล้ว
ครับผม อ๋อเหรอฮะครับผม
ตามไม่ทัน
กลับมายังไงอ่ะ
อันนี้คนขับเหรอเนี่ย อ๋อ น้องคุยร้อยเวร
อยู่ใต้เบาะ อะไรนะผมไม่ได้หรอกเราเสียอะไร
เป็นชาเปล่า
ใช่ สวัสดีครับ <laughs>
แล้วเราขับมายังไง
ถ้ามาออกจากไฟแดงนี่มา
ไฟแดงไหน
เนี่ย
ออกจากไฟแดงมาเลนไหนอ่ะ
ก็มาเลนซ้าย
เขาเปิดได้บอก
เปิดได้ปะ เอาไป
แมว
แก้วแตก แผลคนอื่นเขารู้ว่าเขาเป่าตังสี ถุงไว้ลมเศษอะใส่ถุงไว้หมดใส่
โอ้น้ำมันไหลอ่ะ
ซองไว้หมด เดี๋ยวนะ
ขาวนะครับ
อ๋อนี่
แล้วพี่ข้างๆที่เขาอยู่รอบนอกเขาบอกว่าพี่สองคนน่ะ
ตอนแรกออกไฟแดงมาไงอะน้อง
อ๋อเดี๋ยวพี่ผมขอคุยกับตำรวจก่อนครับ
เออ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  ได้ยินเสียงดังไหม
ได้ยินเสียงดังค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะตอนแรก
ก็เสียงดังปั้งมาอย่างแรงเลยค่ะแล้วรถพ่วงมันก็วิ่งเร็วมากมองไม่เห็นรถอะค่ะ
เหรอ รถอะไรวิ่งเร็วฮะ
รถไอ้ที่ชนนะคะ
รถที่ชนนะฮะ แล้วเห็นคนกระเด็นเลยเลยครับ
คนกระเด็นลงแล้วก็นิ่งกับที่เลยค่ะ
เหรอ แล้วก็แจ้งตำรวจเขาก็มากัน
ค่ะ
อืม
หนูก็มั่นใจว่าหนูมาของหนูถูก
ปกติ
ใช่
อืม แต่ที่พูดว่าเมื่อกี้เห็นรถบรรทุกมันไอ้นั่นใช่ไหมครับ
แต่คนข้างแถวเนี้ยเขาก็เห็นอยู่ว่าพี่เขาขับรถบรรทุกแต่รถบรรทุกเราดักไม่ทันแค่นั้นเอง
อืม อืมอืม
อ๋อคู่กรณี
มันเป็นบรรทุกพ่วงเห็นเขาว่า
ครับโอเคพี่ขอบคุณมาก
ไกลๆนะครับ
ขับไปไหนวะ
อันนี้ไม่รู้ครับ
ไหนวะ
เช้าไปแล้ว
เหรอ
น้องขี่ผ่านร้าน
เร็วมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอ
เห็นเขาขี่ผ่านร้านอยู่เมื่อเช้าไปล้างรถมั้ง
อ๋อเหรอ
แต่น้องในรถเปล่าวะ
ฮะ
คนที่ขับอ่ะใช่ไหมน้องในรถไหม
ตาอะไรอย่างเงี้ยนะ
คนนี้เดี๋ยวผิดเดี๋ยวยุ่ง
เออ เออ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายเนาะอยู่เป็นคนชัยภูมินะจังหวัดชัยภูมิ
ทะเบียน พังแล้ว ซ่อมไม่ได้แล้ว เออ โทษที เห็นเหตุการณ์เดี๋ยว
หนูก็ไม่ได้เห็นชัดอะค่ะ
ได้ยินเสียงเข้ามาใกล้
ได้ยินเสียงอะค่ะเสียงดังเสียงคนดังปั้งดังอย่างแรงเลยค่ะแล้วก็ทีนี้เขาก็ตกรถลงมาแล้วก็นิ่งเลย
แล้วคนกระเด็นเลยไหมฮะ
คนกระเด็นลงมาเลยค่ะ
อ๋อแล้วมีกี่คนนะที่ขับมอเตอร์ไซค์มา
สองคนค่ะ
สองคนอีกคนไม่เป็นไร
อีกคนไม่เป็นไรค่ะคนรถก็นิ่งเลย
แล้วรถ แต่ได้ยินโครมแล้วมีรถบรรทุกด้วยไหม
น่าจะเป็นรถบรรทุกอะค่ะ
อ๋อทับเลยเลยเหรอ
เรามองไม่ชัดเท่าไหร่อะค่ะเขามาไวมาก
อ๋อ แล้วก็หนีไปเลย
ได้ยินแต่เสียงค่ะใช่
อ๋อโอเค